ดวงของชาว ราศี พฤษภ ดวงราชาโชคเศรษฐีมหาลาภทรัพย์โชคใหญ่ ทำนายว่าชาวราศีพฤษภ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเศรษฐีลาภใหญ่ อาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ อาจจะได้ลาภใหญ่ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินอะไรไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากงานมาจากธุรกิจ หรือว่าการเงินที่มาจากโชคลาภทำนายว่าท่านก็จะได้นะอาจจะได้ลาภใหญ่ ใครที่ไปเสนอราคางานต่างๆนะครับทำนายว่าท่านก็จะได้ลูกค้าท่านก็อาจจะตอบรับ แบบง่ายๆไม่ได้ต่ออะไรแบบนี้ได้นะครับนะ ใครที่ไปดูงานใหม่ๆเอาไว้ทำนายว่าท่านก็จะได้นะครับหรือใครที่ไม่ได้คิดจะไปดูงานใหม่ทำนายว่าท่านก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะ ฮะ อะไรที่ท่านลุ้นรอคอยเอาไว้โดยเฉพาะเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภทำนายว่าท่านก็จะได้นะครับดวงแบบนี้นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีพฤษภท่านก็จะได้ลาภใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าดวงเศรษฐี ลาภใหญ่นะครับขึ้นมาในดวงชะตานะครับอาจจะได้โชคใหญ่นะครับ ท่านอาจจะได้ลาภการเงินที่แบบเรียกว่า เป็นสิ่งที่ท่านลุ้นรอคอยมานานนะครับท่านอาจจะสมหวังประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นนะโดยเฉพาะเรื่องของการ ลงทุนทางด้านโชคลาภต่างๆนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาทำนาย ดวงชะตา โชคลาภการเงินการงานความรักและเหตุการณ์ทั่วไปที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาว ราศีพฤษภ ท่าน จะมีรายได้ จะมีการเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะหรือเปล่า และชาวราศีพฤษภ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีพฤษภนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่ามีไพ่ ที่เด่นในเรื่องของ การเงินเรื่องของโชคลาภ ขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีไพ่ที่เรียกว่ามีความสมหวัง ในสิ่งที่ท่านอยากได้ขึ้นมาด้วยนะนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่ ใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกวันนี้นะครับเป็นไพ่ที่เด่นที่ดีนะนะฮะในเรื่องของการเงินของชาว ราศีพฤษภนะครับก็จะเป็นไพ่ พระราชาถือเหรียญนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่ King of Pentacles นะไพ่พระราชาถือเหรียญหรือว่าไพ่ราชาลาภเศรษฐีนะฮะ ความหมายของไพ่ใบนี้นะครับหมายถึง จิบจับทำอาชีพอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะ เรียกได้ว่าเป็นช่วง ที่ชาวราศีพฤษภนะครับ อาจจะได้เงินแบบง่ายๆนะ ทำธุรกิจการค้าการขายใดๆทำนายว่าค้าขายดีนะธุรกิจการเงินดี การเงินเข้าดี นะครับแล้วก็จะเป็นดวงที่แบบอาจจะได้ลาภใหญ่ด้วยนะเป็นดวงราชาโชคเศรษฐีนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับคำพูด การเป็นแบบนักเจรจานะครับหรือว่าเป็นนายหน้า นะฮะไม่ว่าจะเป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับนายหน้าขายที่ขายบ้านนายหน้า ออนไลน์ออฟไลน์นะครับเป็นเซลล์อะไรต่างๆแบบนี้ ทำนายว่าท่านเนี่ย การเงินจะดีมากนะครับ การเงินไหลเข้าไม่ขาดนะครับน่าถือว่าเป็นดวงที่สุดยอดเรื่องการเงินมากๆเลยนะครับ และชาวราศีพฤษภนะครับ ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นตัวกลางในการประสานงานต่างๆตรงนี้ถือว่าการเงินจะเด่นมากเลยนะ งานที่มีคอมมิชชั่น งานที่มีส่วนแบ่งส่วนต่าง นะฮะ ถือว่าท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงโดยเฉพาะเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับไพ่ที่เชื่อมโยงกันกับไพ่ พระราชาถือเหรียญนะครับก็คือไพ่ พระราชินีถือไม้เท้านะครับไพ่ราชินีถือไม้เท้านะครับหมายถึง สิ่งที่คาดหวังเอาไว้จะประสบความสำเร็จนะครับหมายถึง ลางสังหรณ์ดีหมายถึงหมายถึงสิ่งที่ท่าน ตั้งตารอคอยเอาไว้ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรือท่านที่มีโปรเจกต์การเงินที่มันแบบใหญ่กว่านี้ ทำนายว่าท่านจะได้ในไม่ช้านี้นะครับนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับไพ่ที่เชื่อมโยงกันกับไพ่ พระราชาถือเหรียญและก็ไพ่ Queen of Wands นะครับตรงนี้เนี่ยถือว่า เป็นการเชื่อมโยงกันที่ อาจจะได้ลาภใหญ่ในสิ่งที่รอคอยนะ ใครที่มีที่มีบ้านจะขายหรือจะ ไปคุยเรื่องการเงินอะไรใดๆก็ตามทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะ และตรงนี้นะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของโชคใหญ่ๆลาภลอยโชคใหญ่อะไรแบบนี้ ทำนายว่าท่านก็จะได้ด้วยนะครับนะอาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ อาจจะได้ลาภก้อนใหญ่นะครับอาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ อาจจะได้เป็นเศรษฐีลาภใหญ่อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับนะอาจจะได้โชคใหญ่นะครับนะเรียกว่าอาจจะได้โชคใหญ่ที่ดูเป็นเศรษฐีเลยก็เป็นได้นะ นะครับนะ เพราะว่าไพ่พระราชาถือเหรียญเนี่ยนะครับ กับไพ่ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยเมื่อคู่กันแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรที่ลุ้นรอคอยไว้ท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะฮะเช่นแบบนี้เรียกว่าเป็นดวงการเงินนะเด่นเรื่องการเงินถ้าท่านเน้นเรื่องของการเงินต่างๆที่ท่านรอคอยทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ นะ ดวงนี้นะครับเรียกว่าอาจจะได้โชคใหญ่ นะอาจจะได้ลาภใหญ่ไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะแบบนี้นะฮะแต่ที่เด่นๆเลยเนี่ย ก็คือการเงินที่ท่านรอคอยเอาไว้ท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จ นะ แล้วก็จะมีผลส่งถึงบริวารของท่านด้วยนะครับ ใครที่กำลังรอคอยเรื่องการเงินที่มาจากลูกจากหลานจากญาติพี่น้องหรือว่าจากคนรักนะครับ ทำนายว่าท่านก็จะได้นะ ถ้าใครนะครับนะทำงานด้านที่เกี่ยวกับการพูดการสอนนะครับงานด้านครูอาจารย์ ทำนายว่าจะมีความก้าวหน้าประสบความสำเร็จดีนะครับใครที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำนายว่าจะได้นะครับใครที่จะไปดูงานใหม่ๆหรือว่าเคยสมัครงานอะไรเอาไว้นะครับก็อาจจะมีการเรียกตัวไปสัมภาษณ์นะเรียกตัวให้ไปทำงานได้ นะ ท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ไปอยู่ตำแหน่งที่มันโตขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากนะอาจจะได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ ท่านอาจจะได้เงินเดือนขึ้นด้วยใครที่ทำงานประจำหรือว่าทำงานราชการต่างๆนะนะฮะ ใครที่อยากที่จะโยกย้ายงานนะครับนะสอบโยกย้ายงานต่างๆทำได้ว่าจะสำเร็จ นะฮะ มาดูที่ไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ สามเหรียญนะครับไพ่สามเหรียญนะครับตรงนี้เนี่ย ก็จะหมายถึง นะหมายถึงอะไรหมายถึง ลาภลอยอันนี้ตรงๆเลยนะครับนะสามเหรียญหมายถึงลาภลอยหมายถึงการค้าการขายดีนะหมายถึงเวลาที่ท่านเนี่ยนะครับ ทำการซื้อขายอะไรใดๆ นะก็มักจะเป็นแบบ การเงินก้อนใหญ่หรือว่ามีการซื้อขายแบบล็อตใหญ่ๆเกิดขึ้นกับท่านนะครับนะ ใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของร้านค้าปลีกค้าส่งต่างๆอ่าเนี่ยอาจารย์ทำนายว่าการเงินท่านก็จะดี แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าไพ่สามเหรียญขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยเรียกว่าการเงินเนี่ยเรียกว่าดีมากเลยนะนะมีเงินเข้าไม่ขาดนะครับท่านก็จะมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามาแวะเวียนใช้บริการกับท่านมาซื้อมาหาอะไรกับท่านนะ ท่านอาจจะมีลูกค้า ใหม่อะไรเข้ามานะครับนะเรียกว่า ลูกค้าใหม่ก็เป็นลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าก็เป็นลูกค้าประจำ คือต่างๆแบบเนี้ยนะก็จะเข้ามาเลยนะครับนะเป็นดวงที่เปิดเรื่องการเงินมากๆเลยนะครับช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วดูแบบนี้นะครับอันนี้เด่นมากเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของงานที่มีคอมมิชชั่น นะงานที่ได้เงินทุกวันนะครับนะงานที่มีคอมมิชชั่นต่างๆอันนี้ถือว่าการเงินดีมาก นะครับ การออกปากนี่เรื่องการเงินนี่ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้สูงมากนะ ก็จะได้ลาภการเงินที่มาจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทได้นะครับแบบนี้ จะได้โชคจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทได้นะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับตรงนี้นะครับนะฮะเป็นไพ่ที่เชื่อมโยงกับไพ่สามเหรียญนะครับก็คือไพ่ The Chariot นะครับนะฮะ หรือว่าไพ่ การเดินทางต่างประเทศนะครับ อันนี้นะครับใครที่ ทำงานต่างประเทศนะครับมีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จเพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับไพ่ The Chariot หมายถึงต่างประเทศหมายถึงการเดินทางต่างประเทศ หมายถึงผู้ที่อยู่อาศัยต่างประเทศนะครับนะใครที่ทำงานต่างประเทศอยู่นะทำนายว่าการเงินท่านก็จะดีมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับนะอาจจะได้งานอะไรต่างๆที่มันได้เงินเยอะกว่าเดิม นะฮะ หรือใครที่กำลังที่คิดจะเดินทางไปต่างประเทศนะไปทำวีซ่าอะไรอยู่นะครับทำนายว่าวีซ่าท่านก็จะผ่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เดินทางในไม่ช้านี้นะครับ ท่านอาจจะได้รถใหม่ นะใครที่วางแผนว่าจะซื้อรถใหม่ทำนายว่าจะได้ซื้อนะครับนะ นะ ใครทำงานด้านการขนส่ง ด้านการขับรถงานที่เกี่ยวกับยานพาหนะนะครับทำนายว่าการเงินดีนะนะไม่ว่าจะเป็นการส่งคนส่งของรถรับจ้างต่างๆนี่ถือว่าการเงินดีมาก ครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับก็จะเป็นไพ่ The Star นะครับนะไพ่ The Star นะครับ หมายถึง ความสมหวังนะครับนะการมีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปทุกๆสารทิศนะครับนะฮะ ตรงนี้นะครับใครที่ ทำงานอะไรใดๆอยู่ก็ตามท่านจะมีชื่อเสียง นะเรียกว่า นะฮะทำธุรกิจอะไรเนี่ย ถ้า มีลูกค้าเนี่ยนะครับ คิดจะหา คนที่จะ มาทำงานอะไรเนี่ยนะครับหรือว่าจะไปว่าจ้างใครเนี่ยก็จะคิดถึงท่านก่อนเลยนะในงานในงานที่ท่านยังทำอยู่เนี่ยนะครับนะ งานด้านเกี่ยวกับการก่อสร้างงานด้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับทำนายว่าการเงินดี งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ อุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะนะครับเครื่องใช้ภายในบ้าน นะทำนายว่าการเงินดีนะงานด้านที่เกี่ยวกับ น้ำนะครับงานด้านการซักอบรีดนะฮะงานด้านการขุดบ่อน้ำงานทำสระว่ายน้ำต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะงานด้านต่อเติมตกแต่งนะครับงานด้านก่อสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะ นะฮะ ใครที่มีอาชีพด้านการซื้อบ้านเก่ามารีโนเวทขายนะครับนะหรือว่ามารีโนเวทและให้เช่าก็ทำนายว่าการเงินดีด้วยนะครับ งานด้านรีสอร์ทงานด้านที่พักงานด้านการเกษตรนะครับนะทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับ ท่านอาจจะได้ปลูกบ้าน นะฮะแบบนี้ใครที่ กำลังคาดหวังว่าจะหาเงินไปปลูกบ้านทำนายว่าจะได้ปลูกนะครับหรือว่า จะต่อเติมบ้านทำนายว่ามีเกณฑ์ที่ได้ต่อเติมบ้านท่านอาจจะได้ซื้อบ้านมือสองนะครับซื้อบ้านเก่ามารีโนเวทใหม่นะนะฮะอาจจะได้ซื้อที่มาปลูกบ้านนะครับหรือว่าปลูกรีสอร์ทอะไรอย่างนี้ได้นะครับนะฮะ ดวงถือว่ามีเกณฑ์สมหวังเรื่องของการเงินสูงมากเลยนะครับนะ งานด้านการตกแต่งต่อเติมต่างๆเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับ ดวงการเงินเนี่ยถือว่าเด่นเด่นมากนะชาวราศี พฤษภนะ เรียกว่าหยิบจับอะไรเนี่ยถือว่าการเงินเนี่ยไหลเข้าดีเลยนะครับ งานด้านการซื้อขายรถก็ได้รถมือสองมือหนึ่งได้หมดนะอันนี้ ช่วงของชาวราศี พฤษภนะครับ ด้านเด่นเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมาก นะมีดวงโชคลาภอะไรไหลเข้ามาดีหมดนะครับนะ งานด้านที่เกี่ยวกับทั้งด้าน สื่อออนไลน์ งานด้านที่ต้องออกโซเชียลนะครับงานที่ต้องไปออกทีวีออกโทรทัศน์ นะออกวิทยุนะครับงานด้านคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์กราฟิกงานด้าน ช่างคอมพิวเตอร์ช่างซ่อมคอมร้านคอมพิวเตอร์ทำนายว่าการเงินดี นะใครที่เปิดร้านโทรศัพท์ร้านคอมพิวเตอร์ พวกนี้ทำนายว่าการเงินท่านก็จะดีด้วยนะครับ ท่านอาจจะมีลาภใหญ่มีการเงินก้อนใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินได้นะดวงการเงินถือว่า เป็นดวงที่อาจจะหมดหนี้หมดสินใครที่กังวลเรื่องของหนี้สินอะไรใดๆอยู่นะครับทำนายว่าท่านจะมีเงินไปใช้ไปจ่ายในเรื่องหนี้สินท่านมีหรือว่าภาระท่านมีนะครับ งานด้านที่เกี่ยวกับ การป่าวประกาศนะครับนะงานด้านผู้ประกาศต่างๆนะนะฮะ งานด้านที่เกี่ยวกับ นะการประกาศข่าวสารต่างๆอันนี้ถือว่าการเงินดีนะครับ นะ งานด้านที่เป็นเป็นแบบที่เกี่ยวกับคนที่เป็นผู้จัดการอย่างเงี้ยต้องไปคอยสั่งคำสั่งใครอย่างเงี้ยอ่าก็ถือว่าการเงินดีด้วยนะครับ งานที่เกี่ยวกับการขายโลงศพอันนี้ก็ถือว่าดีนะธุรกิจนี้ก็ถือว่าดีด้วยนะ ชาวราศี พฤษภนะครับถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับนะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับท่านอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ในงานได้ นะฮะ เรียกว่าอาจจะมาจากเรื่องของ ที่ไม่ใช่เรื่องของท่านนะแต่ท่านอาจจะไปอยู่ในกลุ่ม ของบุคคลที่เขาทำงานผิดพลาดและท่านก็อาจจะโดนไปด้วย นะเป็นความซวยของท่านอะไรอย่างเงี้ยที่ท่านไม่ได้ทำแต่ท่านก็โดนด้วยนะนะ อาจจะมีแบบเรื่องของการเข้าใจผิดนะครับจากผู้ใหญ่ในงานของท่าน นะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานท่านบางอย่างนะครับ อาจจะต้องระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าการพูดจาลับหลังที่ไม่ดี จากเพื่อนร่วมงานได้แบบนี้นะครับ การงานของชาวราศีพฤษภนะครับก็จะไปทางค่อนข้างที่อาจจะเหนื่อยและหนักหน่อยเพราะว่าวันนี้มีไพ่แปดถ้วยและแปดดาบนะครับ นะอาจจะมีการทำงานล่วงเวลานะครับทำงานที่แบบเยอะขึ้นมาหน่อยนึงนะนะฮะ แล้วก็ใครที่จะไปดูงานใหม่ๆอันเนี้ยทำนายว่าได้นะครับแต่มันอาจจะเป็นงานที่มันอยู่ทางไกล นะ นะฮะอาจจะมีทางไกลงานทางไกลติดต่อให้ท่านไปทำอะไรแบบนี้ได้นะครับนะมันจะเป็นงานที่ต้องเดินทางไกลนะนะครับอาจจะเป็นการย้ายไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ได้นะ มาดูกันที่ข้อเสียในเรื่องการเงินกันบ้างนะครับ ข้อเสียเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะฮะ ท่านอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายไปกับรถของท่าน อาจจะมีการซ่อมแซมรถนะครับนะหรือใครที่ถึงเวลาที่ต้องเอารถไปเข้าศูนย์อาจจะเป็นการฟาดเคราะห์ได้นะครับแต่ถ้าแบบนี้นะครับต้องระวังต้องระวังเรื่องของการ มีทรัพย์สินเสียหายที่เกี่ยวกับรถระวังคดีความนะ ใครที่ชอบดื่มต่างๆเนี่ยมีสังมีชอบมีปาร์ตี้ต่างๆเนี่ยท่านต้องระวังให้ดีนะครับอาจจะมีคดีความได้ นะ อาจจะมีเรื่องเสียเงินการซ่อมแซมรถนะครับอาจจะซื้อรถใหม่ไปเลยก็เป็นได้นะ อาจจะมีเรื่องเสียเงินในการซ่อมแซมบ้านนะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินไปกับญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน นะด้วยสิ่งของที่จำเป็นจะต้องซื้อของจำเป็นให้กับผู้ใหญ่ที่บ้านอะไรแบบนี้ นะครับ มาดูกันที่ เรื่องของความรักกันบ้างนะครับ เรื่องของความรักนะครับนะวันนี้ไพ่ความรักขึ้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าขึ้นเป็นไพ่แปดถ้วย นะฮะ ไพ่แปดถ้วยนะครับเรื่องความรักเนี่ยหมายถึงเวลาที่จะได้เจอกันน่ะ มันไม่ค่อยมีกับคนรักของท่าน นะหรืออาจจะมีเหตุที่อยากจะทำให้ต้อง อยู่ห่างกันนะอาจจะมีเหตุบางอย่างให้ท่านเนี่ยต้องทำงานที่มันอยู่คนละที่ นะมีการย้ายงานของคนรักของท่านอยู่คนละที่อะไรแบบนี้หรือเวลาอาจจะไม่ค่อยตรงกันนะครับแล้วความรักมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันได้ไม่เข้าใจกันได้นะครับ นะก็จะเป็นในช่วงนะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับอาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะ อาจจะมีการทะเลาะกันด้วยการแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่า เวลาให้กันมันน้อยเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ หรือถ้าใครที่เพิ่งคบหากันเนี่ยเพิ่งคุยกันอะไรอย่างนี้อาจจะแบบอยู่ดีๆก็หายเงียบไปอะไรอย่างนี้ได้คนที่ท่านคุยอยู่ นะนะครับ ท่านอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันกับคนรักในเรื่องของรถ นะครับหรือบ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุยกันเรื่องรถเรื่องบ้านก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันได้นะครับการขับรถนั่งรถไปกับแฟนนะครับอะไรแบบเนี้ยอาจจะมีการทะเลาะกันภายในรถได้อ่านะนะฮะ อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันกับแฟนของท่านนะครับในเรื่องของการเงินก็เป็นได้ด้วยนะ ก็สำหรับท่านที่ยังโสดนะครับถือว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดี สำหรับการมองหาเนื้อคู่คนใหม่อะไรแบบนี้หรือถ้ามีใครที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกล นะ ไม่ค่อยได้เจอกัน นะครับ อะไรแบบนี้นะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศี พฤษภ ดวงราชาโชคเศรษฐีมหาลาภทรัพย์โชคใหญ่ ทำนายว่าชาวราศีพฤษภ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเศรษฐีลาภใหญ่ อาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ อาจจะได้ลาภใหญ่ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินอะไรไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากงานมาจากธุรกิจ หรือว่าการเงินที่มาจากโชคลาภทำนายว่าท่านก็จะได้นะอาจจะได้ลาภใหญ่ ใครที่ไปเสนอราคางานต่างๆนะครับทำนายว่าท่านก็จะได้ลูกค้าท่านก็อาจจะตอบรับ แบบง่ายๆไม่ได้ต่ออะไรแบบนี้ได้นะครับนะ ใครที่ไปดูงานใหม่ๆเอาไว้ทำนายว่าท่านก็จะได้นะครับหรือใครที่ไม่ได้คิดจะไปดูงานใหม่ทำนายว่าท่านก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะ ฮะ อะไรที่ท่านลุ้นรอคอยเอาไว้โดยเฉพาะเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภทำนายว่าท่านก็จะได้นะครับดวงแบบนี้นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีพฤษภท่านก็จะได้ลาภใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าดวงเศรษฐี ลาภใหญ่นะครับขึ้นมาในดวงชะตานะครับอาจจะได้โชคใหญ่นะครับ ท่านอาจจะได้ลาภการเงินที่แบบเรียกว่า เป็นสิ่งที่ท่านลุ้นรอคอยมานานนะครับท่านอาจจะสมหวังประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นนะโดยเฉพาะเรื่องของการ ลงทุนทางด้านโชคลาภต่างๆนะครับ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ การพูด งานด้านการสอนนะครับสอนทุกอย่างสอนพิเศษสอนคอร์สสั้นสอนเต็มเวลาทำนายว่ามีความก้าวหน้าในงานมีจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของงานในหน้า งานในหน้างานเจรจางานที่เป็นตัวกลางในการประสานงานต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านธุรกิจการค้าการขายทำนายว่าค้าขายดีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ร้านซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์ร้านซ่อมโทรศัพท์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะ งานที่จะต้องไปออกสื่อโซเชียลนะครับนะงานด้านโซเชียลงานด้านสื่อออนไลน์ต่างๆนะ ทำนายว่าการเงินดีนะครับ งานต้องไปออกทีวีโทรทัศน์นะออกสื่อโซเชียลอะไรต่างๆทำนายว่าการเงินดีมากนะครับนะ งานด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์งานไฟฟ้าต่างๆทำนายว่าการเงินดีครับ ดวงการเงินนะครับนะถือว่าเป็นดวงการเงินที่อาจจะได้ลาภใหญ่ นะอาจจะได้ลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินเลยก็เป็นได้เพราะว่าวันนี้นะครับนะมีไพ่จัดเมนขึ้นด้วยนะอ่าอาจจะได้ลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับนะ อาจจะได้ลาภการเงินที่มาแบบ นะไปตัดภาระของท่านได้เลยนะครับแบบนี้นะ ท่านอาจจะ ได้รถใหม่นะครับนะอาจจะได้รถใหม่อาจจะได้บ้านใหม่นะหรือใครที่ จะปลูกบ้านนะครับทำนายว่าจะได้ปลูกนะใครที่ลงทุนเรื่องของการซื้อบ้านเก่ามารีโนเวทขายทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับงานด้านที่พักรีสอร์ทนะครับงานด้านเทือกสวนไร่นา ทำนายว่าการเงินดีมีจะประสบความสำเร็จสูงมากงานเรื่องการก่อสร้างงานด้านอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะครับงานต่อเติมตกแต่งต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะงานด้านขุดบ่อน้ำนะครับการขุดบ่อน้ำการขุดสระว่ายน้ำต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ งานด้านสวน นะงานด้านพืชผลทางการเกษตรนะครับทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับ งานด้านต่างประเทศนะครับถือว่าการเงินดีมากงานด้านการขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งคนส่งของ นะทำนายว่าการเงินดีงานด้านการรับเหมาต่างๆนะครับทำนายว่าการเงินดีนะครับ นะ ถือว่าเป็นดวงเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภใหญ่ นะอาจจะได้ลาภใหญ่แบบไปปลดหนี้ปลดสินได้เลยนะครับนะ ชาวราศีพฤษภนะ และชาวราศีพฤษภท่านใดนะครับ ที่จะไปออกปากเรื่องการเงินกับใครก็ตามทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นแฟนหรือว่าเป็นเพื่อนนะฮะ แล้วก็ท่านใดนะครับ ที่ ขับรถขับราต่างๆเนี่ยต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเรื่องของอาจจะมีคนแบบอยู่ดีมาชนท้ายท่านอะไรแบบนี้ได้นะนะฮะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ อยากที่จะ ไหว้ บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีพฤษภนะครับ ไหว้ขอพรกับ พระนารายณ์ ไหว้ขอพรกับพระสังกัจจาย ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีพฤษภนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ